กู
เออ กูให้มึงเลย250,000
ทำอะไรวะ
เก็บให้เรียบ
เชี่ยยิงเหรอ
แต่ราคาพิเศษนี้มึงได้คนเดียวนะ มึงต้องเงียบ
เฮ้ยมึง
เดี๋ยวคนอื่นๆแม่งจะรู้ จะเปรียบเทียบ
คือ
แต่ถ้ามึงไม่เอาไม่เป็นไร คนที่ทำให้กูอะกูมีเพียบ
กูขอเพิ่มเป็น350,000
250,000แล้วมึงอย่าซ่า
มึงไม่คิดว่ามันเสี่ยงไปเหรอวะคดีฆ่า
งั้นกูวางสาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งวางคือตะกี้กูใจหายกูน่ะคิดนานเพราะชีวิตมีความหมาย
แต่มึงทำใช่ปะ
เออทำ
รอฟังเขาดีขอบใจหลาย แม่งเอ้ย ไงดีวะทำไงดีวะ โอเค
สวัสดีครับ
ฮัลโหล เฮ้ย ฮัลโหลเพื่อนจ๊อบ เป็นไงสบายดีเปล่า
เฮ้ยไอ้ฟานไอ้เฮียเป็นไงเฮ้ยมีอะไร
เอ อ คืองี้เว้ย กูให้มึงเลย100,000
ฮะทำไมวะ
ให้แกล้งตาย
ไอ้เฮียอะไรวะ
คือว่ากูไปรับงานปืนมาอีกแล้วอ่ะ กูแม่งอายว่ะ
สัตว์คนที่มึงกำลังจะไปยิงนี่คือกูเหรอมึงแม่งควายวะ
เฮ้ยมึงไม่ใช่อย่างนั้น กูเลยจะเสนอทางออกให้พวกเราไง อย่างง่ายได้
โอ้โห
กูต้องรับเพราะกูเป็นหนี้
เฮ้ย
กูโดนทวงบวกกับโดนจี้
เฮ้ย
มึงจะตาย กูจะตายอนาคตเหมือนจะโดนบี้
โห กูบอกตำรวจแน่
เฮ้ยเพื่อนอย่า กูรู้ว่ามึงจะตั้งแง่ฟังดูโคตรแย่กูเลยคิดว่าให้มึงจัดงานศพปลอมๆไปเปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่อย่างงี้ได้บอกว่าฮัลโหลฮัลโหล เชี่ย
ข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ นักธุรกิจจ้างมือปืนไปเก็บคู่แข่งทางการค้า จ้าง1 ล้าน มือปืนคนแรกเก็บไว้500,000แล้วไปจ้างมือปืนอีกคน มือปืนคนที่สองนะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเดะทำต่อไปเป็นทอดๆจนถึงมือปืนคนสุดท้ายไอ้มือปืนคนสุดท้าย เห็นว่าค่าจ้างน้อยค่าคนมันก็ไม่คุ้ม เลยไปติดต่อเหยื่อบอกให้แกล้งตาย สรุปโดนจับกันเป็นทอดๆไล่กลับมานะคะ แหม น่าคิดจริงๆเลยนะคะ